ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผมเจวันนี้ผมจะมาเล่น XSHOT โดยตัวไก่มาเกียนนะครับ เดี๋ยวดูข่าวจะละ นะครับ
ค่ะ
นี่กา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 นี่กาก กากเลย กระตุกนิดหน่อยไม่ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราชอบนะอะไรอะไรอะไร เฮ้ยหลังมึงอ่ะหลังมึงอ่ะฆ่ามันดิแบบ โอ้ย เปิดมาแล้วไม่ได้หลดละ ชื่อไม่เปลี่ยนหรอก โอ้โห เหวอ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 มึงอ่ะ ไอ้ไปไหนแล้ว เฮ้ยกูตายไอ้หลังมึงอ่ะ ไอ้หลังคา
เออ
ไอ้หลัง
ไม่ผ่านมีฟองหรอก
อันนั้นนั่นนั่นแบบ
ตายที่ ตายได้เลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ตัวกลายเป็นเกย์ต้องทำใจ
เก่งมากมึง
เออเก่งไงล่ะหนึ่งหนึ่งกูได้
เก่งมากมึง
เออเป็นลมแดดตายนะ
เออ
เออ อีสัตว์มึงใส่เสียงเล็กมึงถอดเสียงคุยกูเด้ เหนื่อยแล้ววะ เอ้ยอย่าฆ่าเรานี่เด็กน้อยเลยเนี่ย
คนค่ะ คนเยอะ เออ
อันนั้นไหน นั่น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 กูฆ่าแม่งหมดแหละยกเซิร์ฟเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย กูเลิกเล่นหนึ่งอะไรอะไรอะไรสเต็ปอย่างเรา เอ้ยลอยเอ้ยลอยแล้ว เอาแล้วเอาแล้วกูตายแล้วเอ้ยเอ้ย ไอ้นั่งไหลกูนั่งไหลกูไอ้สัส ยศแม่งก็สูงไอ้สัส
มาจ้า มึงกินข้าวใคร
เออ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
หลังพ่อมึงอ่ะไอ้สัสหลังคามั่วอะไรมึงอ่ะ สัส17ตาย10ไม่ไหวเราต้องเอาแบบ อันนี้ต้องมาพาที่หนึ่งให้ได้ฮะ ไม่ที่หนึ่งก็ต้องติด1 ใน 3นะ เราต้องติด1 ใน 3เราต้องติด1
คนไทยมันฆ่ากัน
ใน
มาคนไทย
3 อะไร เล่นอะไรไอ้เย็บไม้มึงอ่ะ
ด้วยกัน ไอ้โง่
โอ้โห
ไอ้โง่ ไอ้โง่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เด็กน้องไม้
1-1กับผมไหมจ๊ะ
มา
เห็นโหดจังเลยเนี่ย
น้องโดดทำป้าโดดทำป้าหาย
อะไรอะ
เหี้ยอะไร
อะไรอะอะไรอะ1-1กับปะล่ะ ยุดปะล่ะ
เออมา ดิโอ้
ยุดปะล่ะ
มามึงมาอย่า
อะไร
ปาดิ
สเต็ปยังไกล
โอ้
อะไร อะไร เอ้ยอุ้ยชิ ไม่เชื่อหลบนิดนึงอ่ะ คนไม่รู้ใคร ไอ้น่ะแทงดิแทงแทงแทงไอ้สัส
เหี้ยอะไรล่ะ
ล้าง
ไอ้สัสมองหน้าไอ้ตกใจ
มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ
ดีอ่ะเหวอ
เว้ย
เดี้ยงเลยสัตว์
ไอ้อ่ะ
อุ้ยโอ้ยอย่าติดแรงตัวได้
นายนายนายอะไรติดหัวนายอ่ะด่าแล้วเหรอ นายอย่าวาร์ปดิ เฮ้ย เมากูค้าง
หาปลา หาปลาดิหาปลาดิหาปลาดิ
อะไร จะยังฟันพี่ไม่โดนเลยน้อง เอ้ยขอได้เอ้ยเอ้ยเออ โอ้โหปิงปิง
โอ้มึงเหรอเพื่อน
โอ้ยปิงกู
มันตาย เอา
อาจารย์โอ้ยปิง เอ้ยเอาเลย เอาบ่
ไอ้
เอาบ่ล่ะเอาบ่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 
มันหลอกพี่ เอาอ่ะมันพูดได้ตาย เอาไอ้
ไอ้เหี้ยมองหน้ากูน่ะจะเอามั้ยล่ะ มองหน้ากูมึงจะเอาไอ้ห่าเหรออย่าจะถอยบอกแล้วอย่าถอย อย่าสายถอยเว้ย เออเนี่ยตายเลยกู อะไร ทำไรทำไร
เอออย่าเข้ามา
อย่าฆ่าผมนะอย่าฆ่า
เนี่ย
เดี๋ยวหัวแตกได้ เดี๋ยวมึงดูฝัดตาเดี๋ยวหัวแตกไป
อุ้ย หมอ ไอโฟน6เว้ยน่าเล่นจุง
ไหนวะ
กูไอโฟน8แต่จำไว้
ไม่เหงาไม่เหงาไม่เหงาเทพรู้เหรอ
โลโก้ทำไมไอ้สัตว์
อ้าว
กูนั่งกู
โลโก้เอ้ยเล่นกูแล้ว
อะไรนะ
เออ
เสีย ตาย
กูบอกว่าฝากก็ไปเลยฝากก็ไปเลย
ป้าเหรอ
เอ้ยมีดเอ้ยใจเย็นนี่เป็นแต่จะทูจะงัดกูเหรอ เอ้ย ตัวแม่งวาเลยล่ะ
อะไรนะ
เอ้ย
คนหกเหรอ
จะงัดเหรอจะงัดเหรองัดเหรออุ้ย
อ้าว
ล้มแดดเลยกู ปิง200เนี่ย เอ้ยกูแทงไม่โดนว่ะ ไอ้เหี้ยปิงออกมา
โอ้ย
ชีวิตกูดิ
อ้าว
เออ ไอโฟน8ค่ะกู
นี่
เอ
แน่
อ โอเคนะครับ นายฮัลโหล motherfucker yeah
ไอ้ปุ๊บ หัวลั่นเลยกู
หัวล้านไปดิ
เฮ้ยลูกน้องกูไอ้สัตว์อย่าโยก
อย่านะ
น้องมาดิ
เฮ้ยมันล้นนี่หว่าไอ้เหี้ย
จังหวะนี้ก็ต้องดีหนึ่งเอ้ยโหดัง
แต่เขาว่าฟ้ามาบ้า
ที่ดื้อไอ้เทพถูกปยอ
มาเต็มเลย
ต่อต้องติดที่1 ใน 3ถ้าไม่ได้กันไม่เลิกนะ
เออนี่คือตำรวจสะพานอ่ะ
ต้อง1 ใน 3เท่านั้นนะเว้ย เอ้ยแบบฝากเขาไปเลย เอ้ยจัดไปเพื่อน
อ้าว
เลือดยุบ นายฝากเขาไปเลย
ไหลหลังกู
อะไรวิ่งหนีทำไมหัวโก้ไอ้ไว้จุก อะไร แดกกูหรอก น่า เอาไปไหนแล้ววะไอ้คนหนึ่ง ไอ้ขอบนัดกันสะพาน
เฮ้ยจีนอีกแล้ววะ คนจีน
วัดเหรอจะวัดจะ
ไอ้ปุ๊บ ไอ้ปุ๊บมาหากูดีกว่าไอ้ปุ๊บ
อือ เบอร์ดิ เฮ้ยเล่นกูแล้ว
อะไรอ่ะ อย่านะ
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะหลังมึงอ่ะ เอาหมวยน่ะเอาหมวย เฮ้ยมึงตามอะไรกูแหละ
อ้าวอย่า หัวเยอะโดนแบบ limited ดูสิโอ้
ไอ้ฆ่าดิ วายวายอื้อตายมึง
โดนแบบ limited
นี่แต่ไม่ต้องขึ้น ไอ้หลังมึงอ่ะหลังมึงอ่ะหลังมึงอ่ะ
โอ้ยเหี้ย โหว่าไม่กดคลิกเมาส์รัวเลยสัส
อุ้ย
ไม่รู้ว่าค้างอ่ะ
เอ้ยกูโปมาให้นะกูโปมาโคไอ้สัส อุ้ยอุ้ยดูดูเฮ้ย แต่บัดเฮ้ย ไอ้ไร มึงก็จะได้มาเล่นหนีไอ้ถ่ายถอยมึงอะ ถอยเป็นกิโลพวกมึงอะ อะไรมึงจะหนีไปไหนฮะ ถอยเป็นกิโลเลย ถอยเป็นกิโลเลยมึงอะ ถอย ตามเลยมึง ตามเลยมึงตามเลยไอ้โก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  ไอ้โกขาดี
พี่มึงอยากฆ่าเพื่อนกูมาฆ่ากูดิ
ไอ้แบบ ไอ้กูเอาตัวหลักมาก็ร้องพวกมึงอ่ะ กูเอาตัวหลักมาเล่นมึงก็ร้องไอ้กูว่าแล้วมึงไปไหนไอ้โกเออ
เฮ้ยไรเฮ้ยอย่าดิ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยอย่าเดียวหมวย
เอาหมวย
เว้ยไอ้สัตว์เหี้ย
โอ้ย กินอะไรกินอะไร
ไปจอกพวกมึงอะมึงดูท่าเต้นกูไอ้นั่นโคตรโหด
ลงเรือต่อดีกว่า
เป็นไงกูที่สามโหดกว่าพวกมึงอีก
จบ
1-1นะ ตายจบแล้วเกม ได้แล้วมึงเนี่ย นี่แล้วก็ ที่สูงเมื่อกี้เหมือนจะได้ใครกันบอกว่า ไอ้ก้ายังไม่ออนอีก อันนี้เกียร์ที13 ทีแล้วนะเนี่ย อ่านมาได้ประมาณ13 นาทีแล้วครับท่านผู้ชม อยากได้เอฟเอาเอมาจัดมาดิ เอต้องเอโอ้โหสุ่มเนี่ยกูทับลอง เฮ้ยขอแบบ ซื้อสไนได้อ่ะ นั่นหนึ่ง30,000ก็พอได้ ได้แล้วสุดท้ายเนี่ยผมจะตัดต่อไปตอนนี้เลย งั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ